สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
ชิวชานได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่เขายังคงเดินทางไปด้วยความเร็วสูงสุด เขาวิ่งไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ แม้ว่าเขาจะไม่ได้พุ่งไปที่เจียงอี้ แต่หากเจียงอี้อยากให้เป็นเช่นนั้น เขาก็สามารถสกัดกั้นชิวชานกลางทางได้อย่างแน่นอน วิ่ง หน่วยสอดแนมนับไม่ถ้วนในทางเดินใต้ดินต่างพากันหวาดกลัวแทบตาย หากพวกเขาพบว่าตนยืนขวางทางของชิวชาน พวกเขาอาจถูกกำจัดเป็นผุยผงอย่างแน่นอน ทั้งทางเดินใต้ดินมีหน่วยสอดแนมหลายร้อยคน และตอนนี้พวกเขาทั้งหมดพากันวิ่งไปทั่วทุกสารทิศ โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ใกล้กับทางที่ชิวชานกำลังจะวิ่งผ่านค่า เจียงอี้ตรวจสอบสถานการณ์เหนือพื้นดินเป็นครั้งสุดท้ายและพบว่าหัวเหยียนและประมุขของช้างดึกดำบรรพ์ได้หยุดคมดาบตั๊กแตนและทำสงครามกับเขาแล้ว เจียงอี้หยุดลังเลและวิ่งไปทางทิศตะวันออกทันที มีเวลาเหลือไม่มากนักหากเขายังไม่เริ่มเดินทางไปยังราชวังจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับ อาคมยับยั้งที่อาหลูตั้งไว้บนภูเขาลี้ลับอาจสลายไป จากนั้นราชวังจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับก็จะถูกยึดไป ชิวชานจะต้องตายและเจียงอี้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเสี่ยง เขาไม่ได้เปิดใช้งานลมดาราเพื่อสกัดกั้นเส้นทางในทันที เขาคิดว่าหากเขาทำเช่นนั้นเขาจะถูกสังหารตายก่อนที่ลมดาราจะโดนชิวชาน ดังนั้นเขาจึงวิ่งไปทางทิศตะวันออก รอบตัวเขาในตอนนี้มีหน่วยสอดแนมที่วิ่งไปทั่ว เจียงอี้ได้เปลี่ยนร่างเป็นหนึ่งในเผ่าภูตพราย หากมีผู้ใดตรวจสอบเขาพวกนั้นก็จะพบว่าเขาดูเหมือนคนจากเผ่าภูตพราย กลิ่นไอของเขาเป็นขอบเขตเทียนจุนขั้นที่สอง สำหรับชิวชานแล้วเขาถือว่าเป็นแค่มดตัวเล็กๆเท่านั้น บริเวณใกล้ๆมีทางเดินหลายทางตัดกันอยู่ เจียงอี้สามารถไปถึงทางที่ชิวชานจะมุ่งหน้าลงไปได้อย่างง่ายดาย เขารวดเร็วราวกับสายฟ้าและออกเดินทางในช่วงที่ชิวชานเข้ามาใต้ดิน เนื่องจากเจียงอี้อยู่ห่างจากสนามรบเพียงห้ากิโล และเนื่องจากชิวชานบาดเจ็บสาหัสและเดินทางช้า เจียงอี้จึงสามารถมายังเส้นทางข้างหน้าได้โดยไม่ต้องร้อนรนนัก หลีกไปให้พ้น เสียงที่โกรธเคืองดังผ่านทางเดินใต้ดิน หน่วยสอดแนมทั้งหมดพากันหนีไปด้วยความหวาดกลัว แต่พวกเขาไม่รู้จะหนีไปทางใดเพราะพวกเขาไม่ใช่เผ่ามารสุขาวดี พวกเขาไม่รู้วิธีขุดทางเดินใต้ดิน สิ่งที่พวกเขาทำได้คือเปลี่ยนไปทางที่ใกล้ที่สุดเท่านั้น มีทางเดินมากมายจนพวกเขาแทบไม่รู้เลยว่าชิวชานอยู่ทางใด ทั้งหมดที่พวกเขาทำได้มีเพียงเสี่ยงโชคหนีไปเท่านั้นเกิดความโกลาหลใต้ดินนี้หลายคนกลัวจนวิ่งไปรอบๆส่วนเจียงอี้ไม่ได้พยายามหนีจากชิวชานแต่พยายามเข้าใกล้เขาแทนตอนนี้ยังไม่มีผู้ใดสนใจเขามากนัก ผู้ใดจะเข้ามาสนใจในช่วงเวลาเช่นนี้ เสียงกรีดร้องที่ทรมานดังขึ้นผ่านทางเดินใต้ดินมา ชิวชานเพิ่งจะสังหารคนที่ขวางทางเขาอยู่ ส่วนเจียงอี้ก็วิ่งตามกลุ่มหน่วยสอดแนมที่วิ่งหนีตายกันด้วยความหวาดกลัวไปด้วย มีเส้นทางสองสายปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา หน่วยสอดแนมพากันกระอักกระอ่วนแม้จะไม่มีผู้ใดรู้ว่าชิวชานอยู่เส้นทางใด แต่พวกเขาก็มั่นใจได้ว่าพวกเขามีโอกาสรอดชีวิตห้าในสิบส่วน หน่วยสอดแนมสิบคนหรือมากกว่านั้นตัดสินใจที่จะเสี่ยงโชค กลุ่มของพวกเขาแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม แต่ละกลุ่มจะไปตามเส้นทางแต่ละเส้น ส่วนเจียงอี้เองก็วิตกหากชิวชานไม่ได้อยู่ในเส้นทางที่เขาเลือกเขาจะเสียโอกาสในการลอบสังหารชิวชานไป จากนั้นเขาจะต้องคิดแผนการใหม่ทั้งหมดเพื่อไล่ล่าเขา และโอกาสที่จะถูกเปิดเผยก็จะสูงขึ้นอย่างแน่นอน ข้าต้องลองเสี่ยงโชคแล้วช่วยข้าด้วยเถิดจักรพรรดิลี้ลับ เขากัดฟันและเดินไปตามทางเดินด้านซ้ายซึ่งมีหน่วยสอดแนมน้อยลง ทางเดินนี้ใหญ่กว่าทางขวาเล็กน้อยขณะที่บางคนคิดว่าชิวชานจะวิ่งไปตามทางเดินที่ใหญ่กว่า ในขณะที่มีบางคนคาดว่าชิวชานจะใช้ทางเดินทางด้านขวาที่แคบกว่าซึ่งมันเป็นทางตรงกว่าด้วย เขากำลังมา เจียงอี้วิ่งและเพ่งเล็งสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ไปยังบางสิ่งที่อยู่เบื้องหลังเขา เขารู้สึกมีความสุขมาก ชิวชานเลือกที่จะมาตามทางเดินที่ใหญ่กว่าและเขากำลังวิ่งตรงมาทางพวกเขา ข้าจบเหแล้ว หน่วยสอดแนมคนหนึ่งจากนิกายเล็กๆสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายสังหารที่น่าสะพรึงจากเบื้องหลังเขา ขาของเขาอ่อนยวบลงและทรุดลงกับพื้น ไม่มีประโยชน์ใดที่จะวิ่งต่อไป เขานั่งลงแล้วเอามือกุมหัวตัวเองไว้ ทุกคนวิ่ง สีหน้าของเจียงอี้ที่แซงทำนั้นเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เขาตะโกนออกมาและวิ่งไปตามทางเดิน ไม่นานนักก็เกิดเสียงกรีดร้องจากข้างหลังพวกเขา กลิ่นไออันน่าสะพรึงกำลังเข้าใกล้มากขึ้นและมันล้อมรอบเจียงอี้และคนอื่นข้างๆเขา ทุกคนรู้สึกว่าขาของพวกเขาหนักเป็นตันและช้าลงกว่าก่อนหน้านี้มาก อย่าฆ่าข้าอย่าฆ่าข้าเลย ชายอีกคนนั่งลงบนพื้นเขากอดหัวของเขาและเริ่มร่ำไห้ ส่วนคนที่เหลือก็คุกเข่าอ้อนวอนขอความเมตตาเช่นกัน ไม่มีผู้ใดกล้าที่จะวิ่งต่อไป ตอนนี้แหละ เมื่อเห็นว่าทางเดินไม่ได้ใหญ่มากนัก เจียงอี้ก็คุกเข่าและก้มหัวลงต่ำ มีแสงวาบอยู่ในดวงตาของเขาและหอกวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ในใจของเขาก็ปรากฏขึ้นมาเบื้องหน้าดวงตา เจียงอี้ซ่อนมันไว้บริเวณหว่างขาและพร้อมที่จะโจมตีทุกเมื่อ ชิวชานวิ่งมาทางพวกเขากลิ่นอายสังหารที่น่าสะพรึงได้เข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเจียงอี้มองเห็นชิวชานห่างออกไปสามกิโลเมตรและพุ่งมาทางพวกเขาราวกับมังกรคลั่ง ตอนนี้มีเลือดสดอยู่ทั่วร่างของเขาและสามารถเห็นกระดูกหน้าอกของชิวชานผ่านบาดแผลของเขาได้ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยสีเลือดแต่ดวงตาของเขาเฉียบคมและดุร้าย สามกิโล หนึ่งกิโลครึ่ง เก้าร้อยเมตร สามร้อยเมตรชิวชานได้รับบาดเจ็บสาหัสมากแต่เขาเป็นขอบเขตกึ่งเทพเขากำลังเดินทางด้วยความเร็วสูงและในชั่วพริบตาเขาก็ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาเขาหยุดและมองลงไปที่ผู้คนที่คุกเข่าลงต่อหน้าเขา ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความอาฆาตคมดาบตั๊กแตนจะตามเขามาทันในไม่ช้าเขาจะต้องวิ่งไปให้ไกลที่สุดโดยไม่ให้เสียเวลาอย่างเด็ดขาดชิวชานไม่สามารถรับแรงกระแทกได้อีกแม้ว่าชิวชานจะไม่สังหารหรือทำร้ายเขา แต่พวกนี้อาจทำให้เขาล่าช้าได้และนั่นจะทำให้ชิวชานตายดังนั้นชิวชานจึงต้องวิ่งต่อไปอย่างไร้ปราณีต่อผู้ใดก็ตามที่ขวางทางเขาเขาจะสังหารทุกคนที่ทำให้เขาต้องช้าลงและครั้งนี้จะไม่มีข้อยกเว้น หน่วยสอดแนมไม่กี่คนดูอ่อนแอมากส่วนผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดก็เป็นเพียงขอบเขตเทียนจุนขั้นที่สามหรือสี่เท่านั้นชิวชานไม่สนใจพวกเขาและรีบปล่อยการโจมตีออกมาก่อนที่จะวิ่งต่อไป แก่นแท้พลังของขอบเขตกึ่งเทพไม่ใช่สิ่งที่ควรดูหมิ่นพลังดัชนีทั้งสี่นิ้วมุ่งตรงไปยังหน่วยสอดแนมทั้งสี่อย่างรวดเร็วสามคนที่อยู่ด้านหน้าไม่สามารถต้านทานต่อแรงกดดันได้ โล่ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาแตกเป็นเสี่ยงๆและสมองของพวกเขาก็ระเบิดออกแต่เมื่อพลังดัชนีสายสุดท้ายเคลื่อนเข้าหาเจียงอี้โล่ของเจียงอี้ก็ระเบิดเช่นกัน แต่พลังดัชนีก็หายไปในหัวของเขาและไม่ได้ทำอันตรายใดๆต่อเขาเลยชิวชานไม่หยุดวิ่งไปเขารู้ว่าเจียงอี้ยังไม่ตายก็ตอนที่เขาอยู่เบื้องหน้าเจียงอี้เพียงสามสิบเมตรแล้วเจียงอี้เงยหน้าขึ้น ริมฝีปากของเขาแสยะขึ้นเป็นรอยยิ้มปีศาจลมดาราชิวชานตะลึงกับรอยยิ้มปีศาจของเจียงอี้แต่ดวงจิตของเขาแข็งแกร่งเกินไปเขาปลุกตัวเองทันทีแต่มันก็สายไปแล้วใบมีดลมดาราได้ก่อตัวขึ้นแล้วประมุขชิวชาน ข้าคือเจียงอี้ข้าเป็นผู้สังหารชิวหมิงและชิวไปประมุขนิกายสุขาวดีซ่อนเร้นฝากให้ข้าส่งความคิดถึงมากฝากในขณะเดียวกันเจียงอี้พูดด้วยน้ำเสียงต่ำทำให้ใจของชิวชานเต้นไม่เป็นจังหวะเมื่อได้ยินสิ่งที่เจียงอี้พูดคำพูดสุดท้ายทำให้หัวใจของชิวชานแข็งทื่อชิวชานยืนนิ่งอยู่ไม่กี่วินาทีเขายังคงไตร่ตรองถึงสิ่งที่เจียงอี้เพิ่งพูดกับเขา มันเป็นเพียงเวลาไม่กี่วินาทีเจียงอี้นั้นเป็นขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดแล้วเขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและปิดช่องว่างระหว่างพวกเขาจนเหลือเพียงน้อยนิดจากระยะนี้ เจียงอี้ได้ปล่อยใบมีดลมดาราออกมาโจมตีโล่ศักดิ์สิทธิ์ของชิวชานสีหน้าของชิวชานเปลี่ยนไปเขารีบรวบรวมแก่นแท้พลังเพื่อรักษาโล่ศักดิ์สิทธิ์เอาไว้และพยายามป้องกันตัวเองจากใบมีดลมดาราชิวชาน เจ้าถูกหลอกแล้วเจียงอี้ยิ้มออกมาอย่างชั่วร้ายอีกครั้งท่าสังหารที่แท้จริงของเขาไม่ใช่ใบมีดลมดาราแต่เป็นหอกวิญญาณสีรุ้งที่เขาได้เตรียมไว้แต่ต้น หอกวิญญาณสีรุ้งพุ่งออกมาจากพื้นและเข้าสู่ร่างกายของชิวชานอย่างไร้ซึ่งเสียงใดๆและยิงตรงเข้าไปในทะเลแห่งดวงจิตของเขาทันที
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ